สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซื้อหมูกระทะที่
ถุงนึงก็พอมา
หมูเงินล้านนะคะ
ใส่เลย
ใส่เลยค่ะ
อันนี้ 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 อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ไม่เคยทำตกเลย
ห้ามหกนะคะ ดีๆ ดีๆ ดิ
จับถุงดีๆ
เออ
งั้นพี่เตยอ่ะ เป็นคน
วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยจ้า วันนี้ ลูกค้าแย่งกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ลูกค้าแย่งกันซื้อหมูกระทะจ้า <laughs> นะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยจ้า นะคะ สวัสดีค่ะ กินไก่ทอดกันนะคะ วันนี้เนาะ กินไก่ทอดกัน
น้าปูไปนอนไหนวันเนี้ย
น้าปู
ไปนอนกับหนูไหมวันเนี้ย
เอาดิ
กินไก่ทอดนะคะ ชิ้นละ 69 บาทจ้า ราคาเดียวนะคะ
ได้หลายเนี่ย
อร่อยคุ้มราคา 69
อย่าสั่ง KFC อีกนะ
แม่ เราขอซื้อ
ทำไมอ่ะ
ซื้อขวดใหญ่เลยลูก จะได้กินหมูกระทะด้วยไป ซื้อขวดใหญ่เลย ขวดสาม
เอาดิ
เออ นี่ไง
อันนี้นะปูคนสวยซื้อมาค่ะ มาไกลมาค่ะ มาจากนางรองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์จ้า มาถึงอำเภอโนนดินแดงนะคะ
เอาเป๊ปซี่ขวดนึง แล้วก็น้ำจิ้ม แล้วก็น้ำแข็ง
แล้วก็ไปซื้อเป๊ปซี่ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งจ้า <laughs> เอาหมูกระทะเขากินแล้วข้างหลัง เจ้าจะไปกินอยู่ไส อ๋อ เออ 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 อยากเอาผักไปก็กี่ชุดก็เอา
อะไรอ่ะ แกจัดผักไปด้วย
โอ้ย อยู่ข้างหลังน่ะ เยอะแยะนะ ขายบ่ออกเลยมื้อนี้ แล้วก็มีเววุ้นเย็นๆ นะจ๊ะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ
สามขวด น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเหลือบ่ น้ำจิ้มเหลือบ่
น้ำจิ้มหนึ่งขวดนะคะ เหลือเยอะแยะ โอ้ย เยอะแยะ เยอะแยะ จ้า เป๊ปซี่นะคะ โอ้ย สิลดความอ้วนด้วย
พรุ่งนี้ค่อยลด
เฮ้ย
ลดเลยวันนี้
นั่นน่ะสิ ของฟรีมาถึงปาก <laughs> เอา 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 เตย เอาแก้วมา แก้วพลาสติกอยู่ ไปหาแก้วมาไป น้าแอนซื้อแล้วเนี่ย น้ำจิ้มน้ำแข็ง เขียนก็ไม่ถูกอีก จิ้มหมูเงินล้านนะคะ 30 บาท แป๊บหนึ่ง อันนี้แข็ง
ผักถุงน้ำจิ้มสอง
100 น้ำจิ้ม
ที่น้าแอนขายที่สอง
เอาเงินทอนไปให้แม่ เอาไปให้แม่ก่อน เอา
ไม่มีแฟนหรอกนะฟิวมีแต่เพื่อน
พี่เอาเหล้าอะไรอ่ะ
เอาน้ำแข็งด้วยดิน้ำแข็งใคร
หยิบมาแหม่อันนี้โมเมนของเจ้าหรอก เดี๋ยวเราจะไปกิน KFC อยู่บ้านแอนนะไม่มีหรอก KFC พี่ปุ๊
นี่ของใคร ของเราไหม
สามขวดแอน
เออหยิบมาจะยิง
เอาคู่เขาขวดเนี่ย
แล้วปูเขาจะไปกินหมูกระทะที่อื่นค่ะ นะคะ น้ำจิ้มสองขวดเนาะอยากขายอยากขาย
ไปใช้เดือนอ่ะ
ไปที่อื่นจะยังมา ไปเมืองอื่น
สองสามขวด
น้ำซุปถุงเดียวพอไหม
พ่อหรอ ใครจะไปไหน
พี่ปุ๊
แบบปุ๊ เมื่อเช้าไอ้เบสบอกเอ้านั่นรถจะปุ๊นี่หว่า
อันนี้เอาไปทำไม
เนี่ยบ้านตื่นเต้นเลย
ตะเกียบย่านเห็นแถวนี้อ่ะพี่
ตรงนี้เหรอ
แอนเอา
นี่นี่นี่ เอาไหมตะเกียบเนี่ย
เอา น้ำซุปมีแล้ว แถมเด็กได้รถ
สองคนก็ได้
สองคนที่ไหน
เอ๊ะพี่ลองไว้ อันนี้
ไม่เอาแป๊บเพิ่งวัดสี่เหรอ458ก็เป็นยัง
เอ้ยน่ะเนี่ย เดี๋ยวกูไม่
ทอน500
เกียบ
40นั่นไงแถมให้ล่ะ
ให้เกียร
จะเอากี่อันล่ะ อยู่นี่อยู่นี่
เออ วางนั่นแหละเอาฟองใส่ถุงให้หน่อย
เงินทอนเปล่าเนาะ
เอามา
ขายของจ้ะขายของ โอ้ยยายปุ๊ ยังไม่ได้คิดค่าน้ำจิ้มเลยคิดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ 440 คนละคน เอาเงินทอนนะคะ เอา เมื่อกี้ลืมคิดอันนี้ ว้าว ปูม้า เออ มันต้องถ่ายรูปแบบนี้
ปูม้า ปูม้า
ปูม้า
ปูทะเลเลย
เอา ตันจับแบบนี้ลูกนะ แอนจะถ่ายรูป
อะไรอยู่คนเดียววะ
นะครับ
แล้วก็เอามือจับขามันขึ้นมาแบบนี้
ใครซื้อมาให้
โอเคค่ะ
น้ำปูลำ
อุ้ย
หมูดำ
ขาวแล้วนะ ปูขาว
อันนี้อะไรเนี่ย น้าปูบอกว่า น้าปูจะเอาไปเหรอ
เอาที่ตาฝาดหรือเปล่า
ตาฝาดเลย
พี่ว่ากินอะไรไม่ลาแบบนี้เลยนะคะ
ทำไมพี่ว่ากินได้ไหม
จิ้ม
กินไข่ใหญ่นะจ๊ะ มาสูงเปล่าวะเนี่ย
จ๋า
โอ้ตาย
ป้า ไฟ ไอ้ปูนางรมอันนี้เขากิน โอ้ย เข้ามา เข้ามาก็ยังพัฒนาไทยอยู่
อ่ะ ต้มแล้ว อย่าพูดดังไปนะ ทีมงานก็ได้ยินนะ อยู่ปอโบก็ได้ยินนะ พูดดัง
อะไรวะ
อ้าว เสียเวท เบส
ไม่ หนูไม่ถ่าย
เออ หนูไม่ถ่ายนะ ยันถ่ายไง
ถ่ายเบสหรอก ถ่ายกูนะ ถ่ายกูนะกินไม่ยาก
อ้าว ได้แล้ว
เบสกินไก่ KFC ไม่ถ่าย
พี่ไม่ได้แช่โซดา
เขานั่งโต๊ะไม่ย่างแต่เบสกินไก่ KFC
โอ้ย ไก่เผ็ดนะ เบสกินไม่ได้หรอ
กินได้ไหมล่ะ มันเผ็ดเปล่า
ไก่แซ่บมันกินไม่ได้ ต้องกินไก่แซ่บ มันเผ็ดเนาะเบสเนาะ
ให้คุณน้ำกิน
ลูกผู้ชายเรากินทุกอย่าง
ยังกิน ว่าเหมือนนิ่มจัง ใส่เบกกิ้งโซดาเยอะแน่เลย
ฮะ
ใส่เบกกิ้งโซดาเยอะ
หมูเราไม่ใส่อยู่แล้ว
ไม่ใช่ เวลาหมักเนื้อให้มันนิ่มต้องใส่เบกกิ้งโซดา
ใส่โซดา
เบกกิ้ง เบกกิ้ง
ผงหมักนะ
โซดาผงหมักที่ใส่กันอ่ะ เออ เขาเรียก
เราไม่น่าใส่ละเอียด ใส่ชูรสพอแล้วใช่ไหม
ชูรสไม่ได้ใส่ ใส่ผงนัวพี่ความอย่างเดียว
ดูกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันจะถูกไป มาตรงนี้ ให้พี่เตยกินด้วย จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว
นั่นไง ลวกปูอัดให้เบสกินนะ
ไม่มีอะไรนะ ไม่ซื้ออะไร บอกว่าซื้ออะไร บอกแล้ว
แมงกะพรุนมันอาบน้ำเกลือกันเหรอ
กินดูจะได้รู้ จะได้พัฒนาของเราอะเป็นยังไง ขาดเหลือตรงไหน บกพร่องตรงไหน
ไหนชิมดูคำหนึ่งก่อนไป
แมงกะพรุน แมงกะพรุน
โอ้ย มันคือเหมือนไม่ติดเลย
ทำไมยังไม่ติด
ระวังโลกนะเบส ทำไมเอาวางใกล้น้องจัง ใช้ได้ ใช้ได้ ตานไปให้เขามา
หมามันต้องกินสามเวลา มันคนนี้นะ
บ้าเหรอ หมูมันก็ขี้เกียจอะดิ
รู้ได้ไงว่ามันไม่กินสาม
มันรัว เราจะพาไปให้เขาไอ้โชคดีกับมักมี่นะคะ นี่จ้า นี่ค่ะ บริเวณหมูเงินล้านนะคะ อันนี้สอบขายหมูจ้า จะให้ดูแบบชัดๆ นะคะ นี่จ้า สวยไหม <laughs> มีมือข้างเดียว อีกข้างนึง ถือหม้อข้าวหมาอยู่ เราจะเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งมันต้องขออภัย มันจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟทิ้งไว้เนาะ ปล่อยหมาไว้อยู่ข้างหลังจ้ะ เสียงจะก้องหน่อยเนาะ <laughs> โซะ นี่จ้ะ โชคดีมั่งมี ทำไมไม่กินนะลูก หึ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้โชคดีเนาะ อันนี้มั่งมีเนาะ โชคดีมั่งมี โชคดีมั่งมี โชคดีมั่งมีเนาะ เราก็จะปิดประตูแล้ว กลัวมันออกมา <laughs> จะให้รู้ชัดๆ ทรงสีน้ำตาลเนี้ย ไอ้โชคดีเนาะ สีลำมั่งมีนะคะ มีใครอยู่ไหม ไม่มี ปิดไฟแล้วนะ ระวังงูเขาเด้อ อันนี้น้ำนะคะ แล้วก็จะปิดไฟแล้ว เหนื่อย แค่เล่นก็เหนื่อยแล้ว ป้ายหมูเงินล้านก็มีจ้า